สวัสดีครับก็กลับมาพบกับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาดูเหรียญของหลวงปู่ม่นวัดเนินตามากันนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ แล้วก็ตอกโค้ดด้วยนะครับ เป็นโค้ดคล้ายๆกงจักรนะครับ ตอกนี้ตอกแรงมากนะครับรุ่นนี้ทะลุเกือบทะลุเลยครับ นูนไปทางด้านหลังเยอะมากนะครับ เรามาดูภาพรวมก่อน นี่ครับ รุ่นนี้ก็เป็นหลวงพ่อท่านครึ่งองค์นะครับ เป็นเหรียญครบเจ็ดรอบนะครับ ของอายุท่านนะครับ นี่ ผมเอามาให้ดูสองเหรียญนะครับ ก็ตอกบริเวณเดียวกันนะครับ เพราะว่าเป็น เนื้อเดียวกันนะครับ เขาก็จะตอกโค้ด บริเวณที่ใกล้เคียงกัน นี่ครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่สร้างได้สวยงามอีกหนึ่งรุ่นเลย เราก็มาดูกันเลยครับนี่ครับ ความคมชัดเนี่ย รุ่นนี้ถือว่าแกะได้คมชัดสวยงามมากนะครับ เนี่ยหน้าตาหลวงปู่เนี่ย แกะได้เหมือนมากนะครับ คมชัด นี่ครับข้างบนนี้จะเขียนเป็นเลขแปดกับเลขสี่นะครับ น่าจะเป็นอายุของท่านนะครับ นี่ความคมชัดเนี่ยคมมากครับ ไม่เบลอเลย เนี่ยเวลาดูพระเนี่ยเราก็ต้องดูโดยรวมก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปส่องรายละเอียดเนี่ย โดยรวมนี้ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญนะครับ เพราะว่ากระไหลของพระเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเรามีพระรุ่นเดียวกันหลายๆองค์เนี่ย เราสามารถชี้ แท้เก๊ได้จากกระไหลได้เลยนะครับ เนี่ยกระไหลพระรุ่นเดียวกันเนี่ยส่วนใหญ่กระไหลจะคล้ายคลึงกัน เนี่ยครับรุ่นนี้พิเศษนะครับเป็นห่วงเชื่อมนะครับ จะมีน้ำยาประสานนะครับ อยู่บริเวณคอเหรียญกับห่วงของเหรียญนะครับ หรือว่าหูของเหรียญนั่นเองครับนี่ครับ เนี่ยจะเป็นลักษณะการเชื่อมนะครับ เชื่อมประสานนะครับ เนี่ยครับเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วขอบของรุ่นนี้เป็นตัวตัดมะละนะครับ หรือว่าตัดขาดครึ่งใบนะครับ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าจะตัดข้างหน้าเนี่ยจะตัดขาดส่วนข้างหลังเนี่ยจะเกิดจากการฉีกขาดนะครับ เห็นได้ชัดเลย เราจะเรียกลักษณะนี้ว่าการตัดมะละนะครับ หรือว่าเป็นการตัดขาดครึ่งใบไม่ใช่การตัดขาดเต็มใบ เนี่ยทางด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยทางด้านทั้งสองข้างนี้จะมีลักษณะใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ เนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับนี่ครับ ด้านข้างเนี่ยคมชัดนะครับ ด้านขอบข้างเนี่ยมีความคมชัดสูง นี่ครับด้านหลังนี่ครบอายุอายุเจ็ดรอบของหลวงปู่นะครับ นี่ครับ ที่ระลึก อายุครบเจ็ดรอบนะครับด้านทางด้านหลังนี้ก็จะบันทึก โดยส่วนใหญ่ไว้นะครับ นี่ครับยันต่างๆเนี่ยมีความคมชัดสูง เนี่ยดูจากด้านนี้เลยจะได้เห็นได้ชัด เนี่ยครับแล้วเราจะเห็น การต่อของโค้ดนะครับ นูนมาทางด้านหลัง เนี่ยครับ นูนมาเลยนะครับ เนื่องจากการตอกที่ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เนี่ยครับ โค้ดเนี่ยตอกเนี่ย จะนูนมาเลยส่วนห่วงเชื่อมนี่เราก็จะเห็นได้ชัดเลยครับ ว่าเป็นการเชื่อมของห่วงนะครับอีกทีหนึ่ง ไม่ใช่ห่วงในตัวนะครับ เนี่ยเรา ดูภาพรวมของพระเนี่ยเราดูหน้าหลังครับเราจะเห็นความคมชัดของพระได้ ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ เนี่ยเห็นได้ชัดเลย เนี่ยครับทางด้านหน้าของหลวงปู่ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆส่องรายละเอียดโดยการตีกล้องอีกทีนี้จะเห็นความคมชัดที่ชัดยิ่งกว่านี้นะครับ นะครับวันนี้ผมเอามาให้เปรียบเทียบ สองเหรียญเลย เพื่อนๆก็จะได้เปรียบเทียบพระสองเหรียญได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนี่ครับ ด้านหน้าอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ขอบข้างนะครับเห็นไหมครับลักษณะขอบข้างนี้จะใกล้เคียงกันมากนะครับ แทบไม่ต่างกันเลยนะครับเป็นตัดครึ่งใบ เนี่ยครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ ไม่ไม่ต่างกันเลยนะครับพระรุ่นเดียวกันเนี่ยออกมาจากวัดเหมือนกันเนี่ยค่อนข้างที่ใกล้เคียงกัน กระไล่อะไรเนี่ยค่อนข้างที่เหมือนกัน กระไล่อะไรเนี่ยค่อนข้างที่เหมือนกันเลยเห็นไหม ห่วงเชื่อมต่างๆเนี่ยคมชัด เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับน้ำยาประสานของห่วงเชื่อมต่างๆเนี่ยใกล้เคียงกัน ไม่แตกต่างกันเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยโค้ดเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นโค้ดตอกนะครับเนื่องจากความยุบลงไปของการตอกโค้ด เนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยสังเกตได้เลยครับว่าห่วงเชื่อมเนี่ยน้ำยาประสานเนี่ยเหมือนกัน สีเดียวกันนะครับใกล้เคียงกันเลย ขาดครึ่งใบก็ขาดเหมือนกันนะครับเราดูรายละเอียดนี่ช้านิดหน่อยนะครับแต่ว่าเพื่อนๆได้ดูภาพรวมอย่างดีนะครับ ก็เป็นการเสียเวลาที่คุ้มค่านะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราไปตีกล้องกันอีกทีนะครับ เนี่ยครับเราตีกล้องกันเราก็จะเห็นความคมชัดในอีกมิติหนึ่ง ซึ่ง การดูภาพรวมนี้ให้ไม่ได้นะครับนี่ครับมาตีกล้องกันเลยนะครับ เนี่ย เราก็ต้องส่องไปที่หน้าของหลวงปู่ก่อนนะครับเห็นไหมครับความคมชัดเนี่ยดวงตาเนี่ย มีความคมชัดนะครับ ไม่ตื้นเลยนะครับเห็นไหมครับมีความลึกนะครับคิ้วห่างตาคมชัด เส้นหน้าผากนะครับคม นี่ครับแปดสี่นะครับอยู่ด้านบนบริเวณคอเหรียญ เนี่ย นี่ครับที่สำคัญนะครับตอกโค้ดนะครับเป็นโค้ดกงจักรนะครับเห็นไหมครับมีความคมชัดมากนะครับนี่ครับความคมชัดของเหรียญเนี่ย ต้องมีความคมชัดมากแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยดวงตาของท่านต่างๆเนี่ยคมชัดนะครับ นี่ครับโค้ดตอกได้ลึกคมชัดชัดเจนนะครับเนี่ย เส้นสายรายละเอียดของยันต่างๆนะครับคมชัดนะครับไม่ตื้นเบอร์ เนี่ย ถือว่าเป็นองค์ประกอบโดยรวมของพระเหรียญที่ต้องมีเกือบทุกเหรียญนะครับ ต้องมีทุกเหรียญเลยดีกว่านะครับไม่เกือบนะครับต้องมีทุกเหรียญนะครับความคมชัดของพระเนี่ยเพราะพระเหรียญเนี่ยเกิดจากการปั๊มนะครับต้องมีความคมชัดและ มีลักษณะใกล้เคียงกัน อย่างมากนะครับทุกเหรียญนี่ครับเนี่ยการแกะของเส้นสายรายละเอียดต่างๆเนี่ยครับ นี่ครับจีวรเนี่ยต้องแกะได้คมชัดนะครับชัดเจนนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับเราดูกันไปเนี่ยเราก็ดูกันไปเพลินๆเลยนะครับแล้วก็ได้ความรู้กันไปด้วยนะครับ เนี่ยครับมีความคมชัดนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเส้นสายรายละเอียดวอลแหวนนะครับ พอธงต่างๆเนี่ยเห็นไหมแกะได้คมชัดนะครับแล้วก็ลึกมากนะครับเป็นพระเหรียญเนี่ยก็ต้องดูให้คมชัดแล้วก็ลึกๆนะครับดูโดยรวมเนี่ยก็ให้ดูมุมที่แปลกใหม่บ้างนะครับเพื่อเราจะเห็นรายละเอียดเนี่ยเห็นไหมครับเราจะได้เห็นรายละเอียดขอบตาอะไรที่ชัดเจนขึ้นนะครับเนี่ยครับ แปดสี่เนี่ยนะครับมีเส้นการแกะพาดอยู่ตรงเลขสี่นะครับเห็นไหม เนี่ยครับแล้วโค้ดนี่สำคัญนะครับเห็นไหมครับดูโค้ดเนี่ยก็เป็นจุดชี้แทเกต้นๆเลยครับเห็นไหมครับ คมชัดนะครับ เนี่ยต่างๆเนี่ยเราดูได้หมดแหละครับพระเนี่ย เนี่ยครับ ดูก็ไล่ก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะครับที่จะศึกษามานะครับจะดูยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าให้ไปในทางเดียวกันเห็นไหมครับ เนี่ยพระแท้แท้เหมือนกันครับดูไงก็ต้องแท้นะครับ จะดูโค้ดดูกระไลดูผิวเหรียญหรือว่าดูความคมชัด ก็คือองค์ประกอบที่เราใช้ดูได้ทั้งหมดนะครับเห็นไหมครับ การแกะเส้นสายรายละเอียดต่างๆเนี่ยส่วนมากเนี่ยยุคปีสามกว่าเนี่ยเขาจะแกะ ได้คมชัดมากนะครับเนื่องจากการปั๊มหรือว่าการแกะต่างๆเนี่ย เทคโนโลยีเนี่ยเริ่มสูงแล้วนะครับเห็นไหมครับ ยันต่างๆเนี่ยก็คมชัดนะครับเนี่ยครับเราดูช้าๆนะครับแต่ชัวร์ๆนะครับก็ดูให้ครบองค์ประกอบนะครับ พิมพ์ผิวกระไหลนะครับ หรือว่าความคมชัดก็เป็นองค์ประกอบที่ทำให้พระเป็นพระเทนะครับหรือว่าถ้ามันผิดเนี่ยมันก็จะเป็นพระเกนะครับ เห็นไหมครับความคมชัดต่างๆเนี่ย เราตีกล้องเนี่ยเราก็จะรู้นะครับถึงความลึกนะครับของการแกะลงไปในแม่พิมพ์นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับต้องมีความคมชัดลึกนะครับ เนี่ย เนี่ยเพื่อนๆเราศึกษานี่เราก็ศึกษานะครับแต่ว่าผมว่านะครับก่อนที่จะตีกล้องเนี่ยสมควรที่จะดูกระไลดูผิวนะครับให้มันได้ก่อนนะครับเนี่ยดูขอบข้างเนี่ยครับ เนี่ยครับ เป็นตัดขาดครึ่งใบนะครับเป็นตัดมาละเห็นได้ชัดเลยนะเห็นไหม นี่ครับดูได้ชัดเจนเลยเห็นไหมครับเป็นตัดมาละนะครับ ตัดมาละเนี่ยลักษณะนี้นะครับ ตัดเต็มใบก่อนนะครับแล้วก็ฉีกขาดทางด้านหลังนะครับนี่ครับความคมชัดจะมีมากเลยเห็นไหม นะครับผมพยายามอยู่นะครับ เนี่ยได้เห็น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 เลยนะครับเห็นไหมครับมันจะตัดขาดครึ่งใบครับ เนี่ย เห็นได้ชัดเลยนะครับ เพราะมันจะมันจะไม่เต็มใบเพื่อนๆเนี่ยถ้าพระเดี๋ยวนี้พระส่วนใหญ่เนี่ยจะเต็มใบนะแต่ว่าผมก็เห็นว่าครึ่งใบก็มีนะแต่ว่าจะไม่เหมือนลักษณะนี้นะครับถึงครึ่งใบจะมีนะครับแต่ไม่เหมือนกันนะครับ ผมการันตีได้นะครับนี่ครับ เรามาดูทางด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย การปิ้นเนี่ยก็ต้องปิ้นนะครับ เพราะการปิ้นเนี่ยเป็นการแสดงให้เห็นถึงการตัดมะระนะครับ เพราะว่ามันเป็นการฉีกขาดนะครับ มันจะปิ้นทางด้านหลังนี่ครับห่วงเชื่อมนะครับ เนี่ย มันจะปิ้นนะครับ ยิ่งปิ้นมากๆนี่ก็ดีนะครับ เนี่ยดูง่ายดีครับ เนี่ยครับการปิ้นทางด้านหลังเนี่ยนี่ครับ เนี่ยการแกะต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยครับคมชัดนะครับ เนี่ยไม่ตื้นเบอร์เลยเนี่ย แล้วก็ลักษณะกระไหล่เนี่ยจะลักษณะใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับสำหรับพระรุ่นเดียวกันเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเลย ว่ากระไหล่เนี่ยใกล้เคียงกัน แล้วความนูนของการต่อโค้งจะเห็นเลยว่านูนออกมานะครับ เดี๋ยวผมตะแคงให้ดูนะครับ เนี่ยครับ จะนูนเลย เนี่ยคมชัดมากนะครับ การวางยันต่างๆ เนี่ยวางได้ดีมากนะครับนี่ครับคมชัดนะครับ ชัดเจน เนี่ยครับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ใครอยากได้หลวงพ่อไหน ถ้าผมมีผมก็จะรีบนำมาทำมาลงให้นะครับ เนี่ยครับ ส่วนเพื่อนๆอยากติดตามนะครับ ผมได้ทำวิดีโอไว้มากมายนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์นะครับ ก็วิดีโอนี้ก็อัปเดตเกือบจะทุกวันนะครับ เนี่ยครับ ความเรามาต่อกันเลยนะครับ เนี่ยครับ ความคมชัดต่างๆนี่ก็เห็นไหมครับ เพื่อนๆก็ดูได้เลยนะครับ ผมค่อนข้างที่จะทำให้ชัดที่สุดนะครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วแล้วเห็นนะครับ พื้นเหรียญเนี่ยจะมีลักษณะเป็นพุนๆนะครับเห็นไหมเนี่ยครับ เนี่ยครับมีลักษณะเป็นพุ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 นนะครับ เนี่ยครับสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากการกัดกดนะครับเนี่ยครับการแกะบล็อกของเนี่ยเนี่ยผมสันนิษฐานว่าจะเกิดการกัดกด เลยเป็นการพุนนะครับ แล้วตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นพุนๆนะครับ เนี่ยนี่ครับ เนี่ยครับเนี่ยเหรียญรุ่นนี้จะเป็นลักษณะพุนๆนะครับเห็นไหมเนี่ยลักษณะหูเหรียญนะครับ เป็นห่วงเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับ ความคมชัด มีมากเลยครับ เนี่ยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมกันนะครับ เห็นถึงความคมชัดของเหรียญแล้วก็ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะคมชัด แล้วก็แกะได้สวยงามครับ หน้าหลวงปู่นี่คมชัดเลยนะครับ แล้วก็เป็นพระที่อยู่กลางๆนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับเนี่ยรัศมีการกระแทกเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับ ทางด้านขอบเนี่ยนี่ครับ ความคมชัดนี่เป็นอันดับหนึ่งของพระอยู่แล้วนะครับนี่ครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ